มาต่อกันที่พิธีบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณกัน
อืม
อื
บ้างดีกว่าจ้ะ
ม
ของนักร้องสายมูตัวแม่พี่ฮายอาภาพรของเราคุณผู้ชมค่ะนี่เลยชวนคุณผู้ชมไปกันที่วัดสวนหลวงจังหวัดนครสวรรค์กันจ้าแม่ฮายเนี่ยเขาไปร่วมพิธีบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วครั้งนี้มีตัวเลขมาฝากด้วยตั้งใจฟังดีๆนะจ๊ะวัดนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าคุณแม่ฮายของเราเนี่ยได้ร่วมทำบุญทำนุบำรุงสถานที่อยู่เป็นประจำเลยเพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะว่าเดิมทีวัดแห่งนี้เขาไม่มีโบสถ์นะคุณผู้ชมนะ
อ้อ
แม่ฮายก็เลยได้ร่วมบริจาคเงินรวมทั้งเป็นสะพานบุญด้วยซึ่งตอนนี้โบสถ์เนี่ยสร้างเสร็จไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือใกล้จะเสร็จแล้วค่ะดูสิ
โอ้
คือวัดเนี้ยเดิมทีไม่มีโบสถ์แต่ตอนนี้สร้างแล้วด้วยความภาคภูมิใจของแม่ฮายของเรา
อ๋อ ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะ
แกศรัทธาเนาะ
แม่ฮายเนี่ยยังได้ตั้งใจนำองค์ท้าวเวสสุวรรณสององค์
อ้อ
มาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ค่ะเห็นไหมคะองค์ดำๆเนี่ย
ค่ะ
เพื่อให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้ขอพรเพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวของแม่ฮายเองให้ความเคารพนับถืออย่างมาก
โอ้นี่ไง อืม ค่ะ
เพราะทุกครั้งที่ขอพรก็มักจะสมหวังเสมออย่างเช่น
ก็คือถูกเลขนั่นแหละ
การขอเลขมงคลถูกต้องค่ะ
เออถูกรางวัลอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วโดยแม่ฮายเนี่ยได้ถือฤกษ์งามยามดีทำพิธีบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณเอาฤกษ์เอาชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วภายในงานเนี่ยก็มีการจุดประทัดเสริมความปังด้วยนะ
อา
ทำเอาชาวบ้านที่มาร่วมงานเฝ้ารอเลยรออะไรรู้ไหมจ๊ะ
เลขอะสิจ๊ะ
ค่ะ
ใช่แล้วจ้ะรอดูเลขปลายประทัดซึ่งเลขปลายประทัดครั้งนี้ก็คืออุ้ย
คือ อุ๊ย ทำไมมัน
<laughs> ดูยากนะ
หมุน หมุนอุ้ยปุ้ย
หกศูนย์เก้า เหรอ
ไม่ใช่
ห้าศูนย์แปด
อะไรอะ
ได้ไหม?
ไม่ใช่ห้าศูนย์สี่แถวบนนะจ๊ะห้า
นี่
อ๋อ
ศูนย์สี่
อ๋อ
เออ
ส่วนแถวล่างก็คือ
แปดล่ะอะหนึ่ง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
อ๋
อุ๊ยเอ
ถูกต้องค่ะ เห็น
อ
อ
ไหมอ่าต้องบอกว่าแม่ฮายของเราเนี่ยนะเป็นคนที่หมั่นทำบุญแล้วตัวเลขที่เอามาฝากเราทุกครั้งก็มักจะเป็นตัวเลขมงคลทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะ
ห้าศูนย์สี่ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ห้าศูนย์สี่
อ้อ
และเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
จดเอาไว้จด
ค่ะ
อาอืม
เอาไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยไปที่แผงลอตเตอรี่เดี๋ยวจะลื่ม
ใช อา คุณผู้ชม
อืม